อ่ะอันนี้เป็นอีกแปลงนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่ง อันนี้เป็นสวนของ พี่ประมุขอินทสุวรรณนะครับ หรืออีกคนนึงก็คือยิ่งรักษณ์อินทสุวรรณ พี่มุกพี่เล็กเรา ครับนี่แปลงหุ้งน้ำขาวครับ แปลงสวย ให้ชมนะครับ การจัดการแปลงครับ นี่กำลังแต่งแขนงกัน กำลังแต่งแขนงกัน กำลังแต่งแขนงกัน โคนใหญ่มาก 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 แปลงนี้เป็นแปลงที่ ทำสารไป ประมาณ ต้นเดือน กันยานะครับ ดูระยะ เรือนต้นใหญ่มากนะถ้าได้เห็นของจริงถือว่าต้นใหญ่มาก ครับดูระยะ ดูระยะ เห็นไหมการจัดการเขา สุดยอดแปลงนี้ ครับ ทุเรียนแปลงนี้ มีลูกมา4 ปี ครับนี่น่าจะเป็นทุเรียนปีที่9ครับปีนี้ ต้น9 ปีต้นขนาดนี้ครับ สวยงาม ดูการจัดการ เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่ง น้ำ2 หัวแต่นี่สปริงเกอร์ใหญ่ ฉีดยาโคนรอแล้ว แรงนี้เขาน่าจะแต่งแขนงเสร็จแล้วก็อาจจะกวาดโคนนิดหน่อย ครับรอโศกเลย แปลงนี้ประมาณ400 ต้น400 ต้น อ่ะมีการดึงเชือกนะครับ ดึงเชือกไว้แล้วลังต้นไว้ เพราะบางช่วงลมแรงจริงครับแต่นี่ยังแขนงยังไม่เสร็จนะครับแขนงยังไม่เสร็จ ต้องรอแต่งแขนงอีกนิดหน่อยครับ อีกนิดหน่อย ลักษณะนี้ไว้กันระดับ 80-90 ลูกถึง100 ลูกได้เลยนะครับ ดูจังหวะเอา จังหวะเอาแต่ว่าดินก็ยังมีความชื้นสูงมากนะ ที่ผมเดินเนี่ยดูครับ สมขนาดนี้เลย ยังเปียกอยู่ ดูการจัดการไปต่อ เขามีหลายแปลงครับมีประมาณ4 แปลง5 แปลงครับ เขาเรียกทุเรียนมืออาชีพ ดูเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู360 องศาเลยครับ มุมนะ เป็นวงกลม ไปต่อกัน ระบบจัดการสุดยอดครับนี่ใช้รถตัดหญ้านะครับแปลงนี้ใช้รถตัดหญ้า น้ำอยู่นู่น เห็นไหมครับ ท่อน้ำ ให้ดูการจัดการนะ จังหวะเขาจะได้แสงมากขึ้นครับได้แสงทุกมุม เพราะระยะมันห่าง ผมมองเนี่ยระยะไปถึง ปลูกไปถึง15 ปีเนี่ยยังไม่ชนนะครับยังไม่ชนนะครับ อาจจะมีชิดข้างนึงแต่ว่า ก็ยังได้อยู่ ได้ดู การจัดการจอด นี่ทำรถไว้เพื่อเข้าสวนเลยครับ <laughs> การน้ำท่วม รถผมเองครับรถผมเอง นี่แปลงหุ้นน้ำขาวครับแปลงหุ้นน้ำขาว ไว้เป็นดอกนะครับ เดี๋ยวประมาณสักปลายเดือนผมจะมาถ่ายอีกทีนึง เดี๋ยวเผื่อได้สัมภาษณ์เจ้าของสวนด้วย คนนี้ก็เป็นลูกค้ากันมาเป็น จะ20 ปีเหมือนกันครับรู้จักกันมานานมากแล้ว ครับ โอเคนะครับ ครับ